1อาทิตย์หลังหายไปจากโซเชียล บางครั้งการหายไปจากโซเชียลสักพัก ก็ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง 1อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไม่ได้โพสต์อะไรเลย ไม่ได้เลื่อนฟีด ไม่ได้แชร์ชีวิตให้ใครดู แต่กลับได้เห็นชีวิตจริงของตัวเองชัดขึ้นกว่าที่เคย แล้วนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือ การได้ออกมาใช้เวลากลางธรรมชาติ ได้อยู่กับตัวเอง กับความเงียบ กับท้องฟ้าและต้นไม้ คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวทริปอย่างเดียว แต่อยากจะมาเล่าความรู้สึก หลังจากที่หายไปจากโลกโซเชียลมา1อาทิตย์ และนี่ก็คือทริปกางเต็นท์คนเดียวที่เกาไฮเชียงใหม่ ทริปที่ช่วยให้ฉันกลับมาโฟกัสตัวเองได้อีกครั้ง
สวัสดีนะคะทุกคน ครั้งนี้เราก็มาเที่ยวอีกแล้วนะคะ แล้วก็ทริปนี้เราตั้งใจมากางเต็นท์อีกแล้วค่ะ <laughs> หลังจากที่ทริปที่แล้วนะคะ เราไปที่มอทีเชียงดาวมานะ เราก็เลยอยากกางเต็นท์อีกครั้ง เหมือนแบบคืนเดียวไม่พอไง ตอนนี้เราอยู่ที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แม่แตงกับเชียงใหม่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้าขับเร็วหน่อย ทางที่มาก็คือดีมากนะ เป็นถนนที่ดีมากๆเลย ก็ทริปนี้นะคะเราก็จะไม่ได้มาแค่มานอนกางเต็นท์อย่างเดียว แต่เราจะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยว่าแบบหลังจากที่เรางดใช้โลกโซเชียลมาอาทิตย์หนึ่งนะคะ 7 วันเราได้อะไรบ้าง ถ้าใครดูคลิปที่เราก็จะรู้ว่าเรางดโซเชียลนะทริปนี้ก็จะเป็นทริปแค่ one night 1 คืนนะคะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็มาแวะที่นี่ก่อนค่ะไร่ชาลุงเดชนะคะ ที่นี่ก็เราได้ยินชื่อเสียงมานานแหละ แล้วเราก็เคยดูคลิป พิกกะพลอยด้วย <laughs> เราก็เลยไหนๆก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักแล้วก็เลยแวะนะคะไร่ชาลุงเดชมันก็จะมีทั้งที่พักนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบธรรมดานี่แหละหลักร้อย ใครที่ไม่ได้อยากพักก็สามารถที่จะแวะมากินกาแฟกินข้าวได้นะคะ ความพิเศษของที่นี่เหรอ ก็จะเป็นไร่ชาใช่ไหม เมนูอาหารเขาก็เลยจะเป็นมีชาเป็นส่วนผสม ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะบางอย่าง ก็ลองมาชิมได้ ใบชาทอดกรอบ มองเห็นเป็นใบไง กรอบมาก จะเป็นขมๆนิดหน่อย อร่อยอยู่นะยำ เดี๋ยวเรามาลองมาชิม เดี๋ยวชิมอันนี้ให้ดู ไข่เจียวใบชาอร่อย ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ที่นี่ที่แรก กินใบชามันแบบ มันไม่ได้แรงเกินไปแบบกบไข่เจียวอะไม่ขนาดนั้น เดี๋ยว <laughs> เราพาไปเดินดูไร่ชากัน บรรยากาศหลังฝนตก ดีมาก แล้วมันเขียวมากเลยอะ สดชื่นอะ ห้องพักก็จะอยู่โซนนั้นนะ เสียดายตรงที่ลุงเดชไม่อยู่ อดเห็นหน้าเลยอะ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าค่อยแวะมาใหม่ ตอนนี้ลุงไปทำอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปที่พักเลยดีกว่า ที่เราจะไปกางเต็นท์วันนี้นะคะทุกคน คอยดูว่าจะสวยไหม มันอยู่ห่างจากที่นี่แค่ ไม่ไกลมาก ไม่ถึง 20 นาทีมั้ง โอ้โห ต้นมะไฟหน้าห้องน้ำ โคตรดก My God กินได้เลยนะเนี่ย ดูดิ หน้าฝนมันมากับมะไฟเหรอ เอ้ย มะไฟมันมากับหน้าฝนเหรอ เจอแล้วลุงเดชนะคะ เมื่อกี้ไปไหนมาคะ
ไปไล่
<laughs> ตามหาลุงไม่เจอ
ไปไล่ชา
ได้เจอก่อนกลับพอดีเลย
โอ้ถ้าคุณลุงเปิดอยู่ได้ทั้งวันเลย เป็นดอกไม้ มีดอกไม้ มีลำธาร
หมายถึงอะไรคะ ที่พักเหรอ
โอ้ที่พักตรงนี้เป็นที่เที่ยวอะที่ถ่ายรูปอย่างนี้
ฝนตกอีกแล้ว <laughs> ได้จอดรถข้างทาง หาที่หลบนะคะ เพราะว่า มอไซค์อะเนาะ เราเช็คแล้วก็คือถ้าจะไปที่เนี่ย ถ้าจะไปที่ลานกางเต็นท์เนี้ยก็คือถ้า ขับมอไซค์มาทางมันลื่นขึ้นไปไม่ได้ พี่ที่พักเขาก็เลยบอกว่าจะมารับเราที่ ต้นทาง ตรงทางขึ้น ชื่อธรรมดาโฮมสเตย์หรืออะไรนี่แหละเขาส่ง location ให้เรา ตอนนี้กำลังนั่งรถไปข้างบน เขาบอกว่า 3 กิโลนะ จากจุดที่เราจอดมอไซค์ ทางก็เป็นดินเป็นหิน หน้าฝนก็คือไม่ได้ รถ มอไซค์ไม่ได้เด็ดขาด รถยนต์ก็ได้มั้ง ได้แค่4x4มั้งเนาะพี่
เอาไป4x4ครับจะดีสุด
กระบะ ถ้าเป็นรถยนต์ธรรมดาไม่ได้ อันตราย วันนี้มีใครมาหรือยังคะ
ไม่มีใครมาเลยครับ วันนี้น่าจะมีน้องนะ
ดีค่ะ
<laughs> ดีแล้วครับ ผมกับแฟนก็อยู่ข้างบนอ่ะ
<laughs> อ๋อหนูก็ชอบอยู่คนเดียว ชื่ออะไรคะ
ชื่อวุ่นครับ
หุ้น
วุ่นวุ่นวายอะครับ
<laughs> วุ่นวาย พี่วุ่นวายก็มารับเรานะคะ ฝนตกหนูว่าหมอกน่าจะสวยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางดี
แต่กว่าจะเห็นหมอกสวยก็ต้องแลกเส้นทางนิดนึงนะครับ
เก๊าไฮเชียงใหม่ ใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาทีจากตรงนั้นนะ โอ้ my god มาถึงก็ หมอกลงเต็มๆ สวยมาก อันนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ย สีขาวๆ ก็สั่งข้าวได้ตรงนี้นะ สั่งข้าวซื้อขนมอะไรก็แล้วแต่ เราให้พี่เขาช่วยกางเต็นท์ให้อยู่ <laughs> ก็กางเต็นท์ ถ้า เอาพื้นที่ที่มันมีหลังคา 250 นะ แต่ถ้าจะกางบนลานอย่างนี้ก็ได้เขียวๆเนี่ย ก็ 150 แต่ฝนตกแบบนี้แล้วว่า แบบนั้นปลอดภัยกว่า เพราะเต็นท์เรามันเป็นเต็นท์แบบนอนคนเดียว เดี๋ยวมันปลิว
เก๊าเป็นภาษาเมืองที่แปลว่าต้น ต้นนี่คือภาษาไทย อย่างเช่น ต้นมะขามก็เก๊ามะขามเนี้ยค่ะ
อ๋อ เก๊าแปลว่าต้น
ใช่ค่ะ หรือต้นไฮค่ะ
ต้นไฮ
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีต้นไฮเหรอคะ หรือว่า
มีต้นไฮค่ะ ต้องเดินไปดูแถวโฮมสเตย์จะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ เราต้องเดินไปดูแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว
ใช่ต้องเดินไปดู
เต็นท์กับวิวแบบนี้นะ โอ้ สุดยอดเลย ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาแชร์ว่าการงดเล่นโซเชียล1อาทิตย์ของเรา มันดียังไง แล้วก็ มันช่วยอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่งด เพราะว่าก็แบบ อยากมีเวลาโฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเครียดมีอะไรเยอะแยะในหัวแบบ จนรู้สึกว่าแบบไม่อยากยุ่งกับโลกภายนอก ไม่อยากยุ่งกับใครเลย <laughs> แล้วก็เลยปิดทุกช่องทางนะคะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะรู้ ตั้งใจจะงดเล่นสักเดือนหนึ่ง ก็เลยมาแชร์ก่อนว่า ใน1อาทิตย์นี้ ได้อะไรบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วว่าการงดเล่นโซเชียลมันก็มีประโยชน์หลายๆด้านนะ เรารู้สึกว่ามัน มีความสงบขึ้น
ทางด้านจิตใจ แล้วก็รู้สึกว่า ไปไหนมาไหนก็สบายใจอะไรเงี้ยไม่ต้องถ่ายรูปลงสตอรี่จะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็ ไม่ต้องลงสตอรี่แบบไม่ต้องบอกใครให้รู้ว่าแบบ เราอยู่ไหนทำอะไรอะไรเงี้ยมันมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า แล้วก็มันทำให้เราแบบได้ใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น เพราะว่าเวลาเราเล่นโทรศัพท์เราก็จะไม่ค่อยสนใจใคร อย่างเช่น ไปกินข้าวด้วยกันต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ย แทบจะไม่คุยกัน แต่พอเราเลิกเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมเราก็จะโฟกัสคนที่อยู่ตรงหน้าเรามากขึ้น คือเราจะเข้าใจชีวิตและเข้าใจโลกมากขึ้น แบบเราได้เรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างตลอดเวลาก็ได้ ก็คือโลกโซเชียลมันจะทำให้เราแบบใส่ใจเรื่องชีวิตคนอื่นใช่ไหม เราไม่ต้องรู้ก็ได้ <laughs> โดยเฉพาะเรื่องดราม่าทั้งหลายนะคะ <laughs> จะบอกว่า โอ้โห งดเล่นโซเชียลอาทิตย์หนึ่งมันเป็นการเหมือน social detox เดี๋ยวคอยดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ย <laughs> มันจะช่วยเราได้ขนาดไหน แต่เราว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการเลิกเล่น Instagram เนี่ยแหละ เพราะว่า <laughs> เราก็คุยกับเพื่อนกับคนนู้นคนนี้คนนั้น ผ่าน Instagram นะ พองด Instagram มันก็เหมือนเราหนีออกจากโลกตรงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เรารับรู้ได้ก็คือ เราจะรู้ว่าใครแคร์เรา เพราะว่า ในช่วงเวลาที่เราหายไป1อาทิตย์ มันก็จะมีบางคนที่เขาอาจจะสงสัยอยู่ว่า เราหายไปไหน เพื่อนอะไรเงี้ยก็จะตามหาอะไรเงี้ยว่า เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนั่นแหละ มันก็ทำให้เข้าใจด้วยว่ามีใครสักกี่คนที่ แคร์เรานะคะ มาแล้ว อันนี้ข้าว หมูกระเทียม น่ากินมาก หมอกลงทั้งวันเลยวันนี้ อร่อยเนาะ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ แต่ว่ามีโซลาร์เซลล์ ยังดีเปิดไฟอันนี้ให้ได้อยู่ ไฟน้อยๆ เราชอบตรงที่เขาใช้ข้าวดีมาก แต่ว่าจะว่าเราเลือกมากก็ได้นะ แต่เราแบบ ถ้าเจอข้าวแบบไม่ดีมันก็ไม่อร่อยใช่ปะล่ะ ถ้าเจอข้าวนิ่มๆอย่างเงี้ยเราชอบ ราคากางเต็นท์นะคะ ถ้านำมาเองก็แค่ 150 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าจะเช่าพื้นที่ที่มันมีหลังคาที่มันกันฝนได้อะ ก็เพิ่มอีก 200 แต่ว่าพี่เขาลดให้เราเหลือแค่100เดียว พี่เจ้าของที่พักสองคนก็คือแบบน่ารักนะคะ ใจดีมาก แล้วก็ค่ารับส่งไปกลับก็แค่คนละ 100 บาทนะคะ ส่วนถ้าใครไม่มีเต็นท์ก็ โห เขามีหลายอันเลย ถามมาเมื่อกี้น่าจะเป็น 10 เต็นท์อะมีหลายราคาด้วยนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักหาเพจพี่เขาแล้วกันนะคะ <laughs> ที่นี่ก็มีอาหารขายด้วยนะคะ ใครที่จะมาก็อุดหนุนพี่เขาได้ อาหารตามสั่งง่าย ๆนะคะ มีพวกขนมมีอะไรขายเล็กๆน้อยๆแหละ เรามาวันธรรมดาไม่มีคนนะ มีแค่เราคนเดียว แต่เราก็ชอบมากเลยนะแล้วก็ถามว่าห้องน้ำเป็นไงนะคะ ห้องน้ำดีเลยนะ เราไปดูมาแล้ว ต้องเดินลงไปข้างล่างนิดนึงอะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้ก็โอ้โห อากาศดีมากนะ ตื่นมาก็เห็นหมอกเหมือนเดิมนะคะ เราว่ามาเที่ยวหน้าฝนก็ดีเหมือนกัน มันก็จะเห็นอะไรที่สวยงามกว่าปกตินะคะ เราก็ชอบที่นี่มากเลยนะ แล้วก็โชคดีมากที่เรามาในวันที่ไม่มีใครเลย มันก็ทำให้เราแบบได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้ฟังเสียงธรรมชาติแบบไม่ต้องมีเสียงอื่นมารบกวน ตอนนี้ก็ได้เวลาข้าวเช้าแหละ <laughs> ข้าวเช้าอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เห็นเขามีข้าวต้มกับไข่กระทะ ไข่กระทะ <laughs> ไข่กระทะแล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกซื้ออันไหนนะคะ ราคาไม่ได้รวมอาหารเช้านะ โอ้วิวข้างหน้ากับอาหารก็คือ สุดยอด ห้องน้ำเขาดีนะ แบบเห็นข้างนอกแบบนี้ใช่ไหม แต่ข้างในก็คือสะอาดนะ อันนี้ห้องน้ำข้างล่างนะคะ ต้องเดินลงมานิดหน่อยนะคะ จะมีกระจกมีอันนี้ แล้วก็มีสี่ห้อง แบบนี้ เนี่ย สะอาดดีนะ ดูพื้นก็ได้เนี่ย สะอาดเลย ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ทางนู้นคือหมู่บ้านปงตองนะคะ เป็นที่ที่เราจอดรถมานั่นแหละ ก็มองเห็นจากที่พัก ต้นอะไรเนี่ย สวยดี เห็นอยู่เต็มที่พักเลย <laughs> แต่ไม่รู้มันคือต้นอะไร ใครรู้บอกเราด้วย โอ้อันนี้ที่นั่งเล่นเหรอ <laughs> อื้อหือดีมากเลย
ทริปของเราวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ กับการมานอนกางเต็นท์1คืนนะคะ ที่เก๊าไฮเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่ก็ดีมากๆนะคะ แล้วก็ประทับใจ อากาศดี คนดี สิ่งแวดล้อมดีนะคะ นั่นแหละดีที่สุดแล้ว <laughs> แล้วก็การที่เราได้พักโซเชียลนะคะ มันก็ทำให้เราเหมือนได้ recharge ตัวเองนะคะ ดีมากๆเลย ยังไงก็ ติดตาม นะคะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนต่อ <laughs> เราก็ไม่ได้มีแผนเลยนะ เราคิดจะไปไหนเราก็ไปเลย เออ นั่นแหละ <laughs> แต่ก็จะบอกว่าการมากางเต็นท์หน้าฝนมันก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลย ได้เห็นวิว ได้เห็นหมอกอะไรอย่างนี้มันก็ สดชื่นอะ <laughs> นั่นแหละ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ก็ใครผ่านมาทางแม่แตงนะคะ แวะได้ เก๊าไฮเชียงใหม่ หรือจะแวะ ไร่ชาลุงเดชด้วยก็ได้ ก็สวยทั้งคู่เลยค่ะ ไปแล้วกลับบ้านก่อน <laughs>